ตะลุยสวนเกษตรน้องนิดสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาทุกคนนะคะ มาดูผักชีของเราตอนนี้นะคะ ผักชีของเรากำลังงามแล้ว แล้วก็ได้เก็บขายแล้วนะคะ ตอนนี้เราเก็บขายแบบขายเองนะคะ ลงที่ตลาดนัดแล้วก็ใส่ซาเล้งไปขายตามหมู่บ้านนะคะ อันนี้แปลงแรกของเราโตแล้ว แล้วก็อีกสองแปลงนั้นนะคะ ที่เราปลูกทีหลังเนาะเขาก็กำลังขึ้นมางามค่ะ ตอนนี้เขางามเร็วมากค่ะ พอเขาได้โตแล้วเขาจะโตเร็วมากเลยค่ะ จะเก็บทันหรือเปล่าเราก็จะเก็บไปเรื่อยๆเนาะ ตรงไหนที่ถี่ๆหนาๆหน่อยเนาะเราก็จะเก็บออกก่อนนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ตอนเย็นๆเนาะยามเย็นนะคะ เรามาดูผักชีกัน สวยๆค่ะ นี่ออกเยอะเลย แต่ช่วงนี้ราคาของผักชีค่อนข้างที่จะถูกมากเลยนะคะ